รดน้ำ ตะไคร้นะคะ เพราะ อากาศเริ่ม แห้งลมลมเริ่มออก ฝนเริ่มห่าง มันก็จะมีสภาพเห็นไหมคะ มีสภาพ เหี่ยว ไม่ตั้งกอเลยค่ะ เราก็จะมารดน้ำดูแล พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะคะ ที่เราปลูกไว้ ก็ รดทุกอย่างอะค่ะ ตะไคร้มะรุมมะเขือนะคะ รดน้ำต้นไม้ มันสำปะหลังก็ หลายเดือนแล้วนะคะเนี่ยไม่รู้ก็เกือบปีแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ว่ากี่เดือนก็ถอนต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ มะเขือก็ ปลูกไว้ว่าปลูกไว้กินนะคะ มันค่อยแต่จะเป็นเพี้ยนะคะ อันนี้ก็ไผ่ จะมีไผ่อะไรอะไผ่ ไผ่อะไรนะ อันนี้จะมีชื่อว่า ไผ่กาบแดงไผ่ทำข้าวหลามนะคะ จะมีสองไผ่ จะมีสองไผ่ จะมีไผ่กาบแดงกับ ไผ่อะไรนะที่เขาใช้ลำ แฟนเขาซื้อมาสองอย่างค่ะ เอามาลงไว้ แล้วก็มาคอยตามรดน้ำค่ะ รดน้ำ ดูแล พืชผักในสวนนะคะ วันนี้เราไม่ได้ลงสวนใหญ่นะคะเราไม่ได้ลงป่าไผ่ค่ะ เราไม่ได้ลงไป <coughs> เพราะ ป่าไผ่สองวันสามวันนะคะเราจะมาลง อันนี้ต้นพริกค่ะ ใช่พริกหอมหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ รู้สึกว่าต้นเขาจะใหญ่ ต้นเขาจะงาม ช่วง นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ค้ำหน่อยนะคะ เอาไม้ค้ำ ค้ำต้นเขานิดนึงนะคะ ไม่ให้ต้นเอ็นค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว วันนี้กระแสงแดดส่อง มะกอ ต้นนี้ดกค่ะ ต้นนี้ดก แล้วก็จะมีมะม่วงเขียวเสวยนะคะเขียวเสวยอันนี้เพื่อนกันให้มา สมาชิกนะคะ สมาชิกคนรู้จักให้มานะคะ เป็นมะม่วงเขียวเสวย ก็ปีนี้ก็โตเยอะ รอดต้นเดียวค่ะแกให้มาสองสามต้นรอดต้นเดียวปลูกด้วยเม็ดนะคะปลูกด้วยเม็ด ไม่ทราบว่ากี่ปีจะได้กินลูก เราก็ลองหมดทุกอย่างค่ะลองหมดทุกอย่าง อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามันอะไรเหมือนกัน เอาต้นเขามาค้ำต้นมะม่วงไว้ ก็เลยต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ไม่ได้ลงสวนไผ่ข้างล่างนะคะ วันนี้ อยู่ข้างบนค่ะ อยู่ข้างบน อยู่บนคูที่เราปลูกอะไร